เมื่อโลกถูกอุกกาบาตขนาดมหึมาพุ่งชน จนส่งผลให้เชื้อโรคที่มากับก้อนอุกกาบาตไปทำปฏิกิริยากับคนและสัตว์นานาชนิดบนโลก ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย โดยเฉพาะสัตว์เลือดเย็นเกือบทุกสายพันธุ์ได้รับการกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดหลายหลากหลายชนิดที่ใหญ่โตและหิวโหย และพวกมันก็ไล่ล่ากินมนุษย์จนเกือบหมด คนที่เหลือรอดจึงต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่ไปวันๆ ขอบอกเลยว่าเรื่องราวมันน่าตื่นตาตื่นใจมากๆ เราจะได้เห็นสัตว์หลากหลายชนิดที่กลายพันธุ์ล่าผู้คนอย่างดุเดือด หากพร้อมกันแล้ว เราไปดูเนื้อหาของหนังเรื่อง Love and Monsters ปี สองพันยี่สิบ กันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับ เรื่องราวในจินตนาการของโลกยุคอนาคต เมื่อถูกอุกกาบาตขนาดมหึมาพุ่งชน จนส่งผลให้เชื้อโรคที่มากับก้อนอุกกาบาตไปทำปฏิกิริยากับคนและสัตว์นานาชนิดบนโลก ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย โดยเฉพาะสัตว์เกือบทุกสายพันธุ์ ได้รับการกลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ประหลาด มอนสเตอร์ร้ายหลากหลายชนิด และยังทำลายล้างประชากรโลกไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหลือประชากรที่เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในนั้นคือโจเอล ชายหนุ่มที่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ แต่เขาต้องสูญเสียครอบครัวและการพลัดพรากจากคนรัก เนื่องมาจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินเพื่อเอาตัวรอด เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่ห้องพักใต้ดิน โจเอลกำลังเตรียมจะนอนหลับ แต่ก็ไม่สามารถจะนอนหลับลงได้ เพราะต้องทนนอนฟังเสียงเพื่อนร่วมห้องถัดไปของเขากำลังสวีทกันอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของที่นี่ ทุกๆคนที่รอดชีวิตอยู่ที่นี่ล้วนแล้วแต่มีคู่รัก เว้นแต่เพียงโจเอลที่อยู่ตัวคนเดียว เขาเซ็งมากจึงเดินออกมานอกห้อง และเดินไปยังเมวิสหุ่นแก้เหงาของเขา แล้วบ่นกับมันถึงเอมมี่ แฟนสาวที่ปัจจุบันไม่ได้อยู่ด้วยกัน ว่าอยากให้เธออยู่ด้วยนะเอมมี่ บางทีเราจะได้ซ้อมยิงปืนด้วยกัน และได้พบกับทุกคน แล้วโจเอลก็หยิบธนูหน้าไม้ขึ้นมา เล็งยิงกับเป้าที่แปะอยู่ที่ฝาผนัง เมื่อเขายิงมันออกไป ทันใดนั้นเกิดไฟฟ้าขัดข้องทั้งบังเกอร์ทันที ราวกับมีอันตรายเกิดขึ้น ใช่แล้ว ในตอนนี้มอนสเตอร์ได้บุกเจาะเข้ามาถึงบังเกอร์แล้วครับ ทำให้ผู้คนรีบออกมาเตรียมอาวุธออกไปตั้งรับในทันที รวมถึงโจเอลด้วยครับ เขารีบคว้าอาวุธทุกอย่าง เดินตามเหล่าผู้รอดชีวิตที่กำลังรับบทนักสู้กันทันที แต่แล้วอ่ะโจเอลกลับถูกเบรกจากสมาชิกคนอื่นๆว่า ให้เขาอยู่เฝ้าที่นี่ซะได้ ทุกคนมองว่าเขายังไม่พร้อมและอาจจะดูขี้กลัวเกินไปครับ โจเอลถึงอยากจะออกไปลุยแค่ไหน แต่ก็ต้องยอมรับสภาพและแล้วพวกมอนสเตอร์ก็บุกเข้ามาถึงในระยะอีก สามสิบ เมตร เหล่าสมาชิกผู้รอดชีวิตทั้งหมด จึงเปิดฝาท่อแล้วออกไปเผชิญกับพวกมอนสเตอร์ในทันทีครับ โดยที่คนที่ออกไปจะมีเครื่องติดตาม คอยบอกตำแหน่งและสถานการณ์ไว้ให้คนที่รออยู่ด้านในได้รับรู้ผ่านจอแท็บเล็ตครับ การต่อสู้เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้น และแล้วมอนสเตอร์ก็เล่นงานสมาชิกไปหนึ่งคน สมาชิกด้านในเห็นท่าไม่ดีจึงพูดขึ้นว่าต้องมีคนไปช่วยพวกเขา แล้วทั้งหมดก็หันมาฝากความหวังไว้ที่โจเอล สีหน้าของโจเอลในตอนนี้เหวอมาก แต่เขาก็รวบรวมความกล้าเพื่อไม่ให้เสียฟอร์มครับ ยกปืนหน้าไม้ขึ้นมา แล้วตอบรับออกไปลุยในทันที โจเอลเดินชี้หน้าไม้ไปตามเสียงและเงาของ monster จนเจอเข้ากับ monster ที่อยู่ในผ้าม่านตัวใหญ่ดูน่ากลัว โจเอลเริ่มตัวสั่นและ stunning monster ตัวเนี้ยเริ่มขยับเข้ามาใกล้โจเอลจนประชิด โจเอลก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไร จนในที่สุดน่ะเพื่อนสมาชิกผู้รอดชีวิตก็ได้เข้ามาช่วยจัดการกับ monster ตัวนี้ด้วยดาบและหน้าไม้เอาไว้ได้ทันครับ โจเอลเกือบไม่รอดแน่แต่ลึกๆอ่ะเขาก็พยายามอยากจะกล้าหาญ โจเอลบรรยายออกมาในหัวว่า เวลาฉันกลัว ฉันจะขยับไม่ได้ แต่ฉันก็กำลังแก้ไขอยู่ แล้วภาพก็ตัด flashback กลับไปที่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เมื่อ เจ็ด ปีก่อน ในแฟร์ฟิลด์แคลิฟอร์เนีย ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ monster บุกระบาดโลก โจเอลนั่งอยู่ในรถยนต์ส่วนตัวกับเอมี่แฟนสาวสุดที่รักของเขา โจเอลกำลังวาดรูปเธออย่าง happy จากนั้นน่ะทั้งคู่ก็ใช้เวลาส่วนตัว สองต่อ สอง และกำลังสวีทกันจนไม่ได้หันไปสังเกตดูว่า ในเวลาเนี้ยมีแสงของปืนไฟฉุกเฉินยิงขึ้นไปทั่วเมืองแฟร์ฟิลด์ ทั้งคู่สะดุ้งตกใจเมื่อเห็นภาพ เอมี่รู้สึกกลัว โจเอลจึงรีบพาเธอขับรถออกไปให้เร็วที่สุดทันที จากนั้นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมากมายก็บินเข้าไปในเมืองครับ ราวกับมีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ยิ่งใหญ่ ราวกับเกิดมหาวิบัติขึ้น ภาพตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน โจเอลยังคงวาดรูปและจดบันทึก พร้อมกับบรรยายเหตุการณ์ที่พบเจอในแต่ละวัน คอยระบายถึงเอมี่สุดที่รักอย่างสม่ำเสมอ ในวันนี้เขาเสียเพื่อนสมาชิกผู้รอดชีวิตไป แต่โจเอลกลับรู้สึกดีใจในทุกครั้งที่ได้ระบาย เพราะการวาดรูปสำหรับเขานั้นน่ะมันคือการได้ปลดปล่อย โจเอลและเอมมี่ไม่ได้เจอกันมานานถึง เจ็ด ปีแล้ว ซึ่งโจเอลและเอมมี่นั้นก็พอจะติดต่อกันได้ ผ่านทางคลื่นวิทยุที่อยู่ห่างไกลกันเท่านั้น ซึ่งตัวของเอมมี่นั้นน่ะเธออยู่ที่บังเกอร์หมายเลข สามศูนย์สองสอง ส่วนที่โจเอลอยู่นั่นก็คือบังเกอร์หมายเลข เจ็ดศูนย์สี่ห้า ทั้งสองบังเกอร์นั้นอยู่ห่างกันถึง แปดสิบห้า ไมล์ และกว่าที่โจเอลจะหาคลื่นในการติดต่อกับเอมมี่ได้สำเร็จนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องใช้เวลายาวนานถึง เจ็ด ปี กว่าจะได้ข้อมูลบังเกอร์ของเอลมี่มา แถมเวลาที่ทั้งสองจะได้คุยกันก็ไม่ยาวนานเสียด้วย โจเอลที่ทนไม่ไหวอีกแล้ว ก็ตัดสินใจเด็ดขาดในที่สุด ว่าเขาจะออกไปหาเอมมี่ที่บังเกอร์ สามศูนย์สองสอง ให้ได้ ซึ่งสมาชิกทุกคนในบังเกอร์นั้นเมื่อได้ฟัง ต่างก็พยายามจะห้ามปรามโจเอล เพราะว่าหนทางนั้นน่ะมันอันตรายมาก และการเดินทางอาจกินเวลาถึง เจ็ด วัน monster มากมายนอกบังเกอร์นั้นน่ะ เมื่อเทียบกับฝีมือการเอาตัวรอดของโจเอล อย่างโจเอลนั้นอาจไม่รอดแน่ๆครับ แต่โจเอลที่ต้องการทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ และไม่อยากทนเหงาดูคู่รักอื่นในบังเกอร์ make love กัน เขาก็ตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมดบอกลากับทุกคน เก็บของและออกไปผจญโลกภายนอกบังเกอร์ในทันทีครับ เมื่อโจเอลปีนออกมาจากท่อของบังเกอร์ เขาก็ได้พบว่าโลกภายนอกนั้นน่ะเงียบสงัดปราศจากผู้คน และสิ่งแวดล้อมนั้นเต็มไปด้วยตัวอ่อนและไข่ของมอนสเตอร์มากมายครับ โจเอลเดินไปจนเจอกับบ้านร้างหลังหนึ่ง ระหว่างที่โจเอลพยายามสำรวจตัวบ้านครับ เขาก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากสระน้ำนอกตัวบ้าน มอนสเตอร์ที่โจเอลกำลังเผชิญอยู่เนี้ยคือกบกลายพันธุ์ตัวใหญ่ โจเอลช็อกอีกครั้ง รีบหันหลังคิดหนีทันที โจเอลออกตัววิ่งยังไม่ทันไร ก็ถูกกบยักษ์ตัวเนี้ยใช้ลิ้นสุดยาวพุ่งเข้ามาพันขา กระชากจนโจเอลล้มลงไปครับ แต่แล้วก่อนที่โจเอลจะเอาชีวิตไม่รอด ก็ได้มีน้องหมาตัวหนึ่งโผล่เข้ามา มันเข้ามาช่วยโจเอลเอาไว้อย่างกล้าหาญจนทำให้โจเอลและน้องหมาพากันสลัดหนีจากกบยักษ์ตัวนี้รอดไปได้ น้องหมาวิ่งนำทางโจเอลไปยังที่ที่ปลอดภัย นั่นก็คือซากรถบัสคันหนึ่งครับ เมื่อโจเอลเข้ามาในรถบัสก็ได้เห็นสิ่งของและข้อมูลมากมาย รวมถึงชื่อบอยที่ถูกเขียนเต็มผนังรถ โจเอลจึงได้รู้ว่าน้องหมาตัวเนี้ยมีชื่อว่าบอย และบอยก็เคยมีเจ้าของ แต่ในเวลานี้เหลือเพียงบอยเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ แถมเวลาโจเอลออกเสียงเรียกชื่อบอยนั้นน่ะ น้องหมาตัวเนี้ยก็ตอบสนองอย่างแสนรู้เสียด้วย โจเอลจึงได้ที่หลบภัยไว้พักอาศัยทำให้ทั้งสองได้ผูกมิตรจึงกลายเป็นเพื่อนร่วมผจญภัยกันครับ วันต่อมาโจเอลพร้อมที่จะออกเดินทางต่อในทันที โดยมีบอยออกเดินทางร่วมผจญภัยไปด้วยครับ ระหว่างทางที่ออกเดินทาง โจเอลก็ยังไม่ลืมที่จะเขียนจดบันทึกการเดินทางของเขา ถึงเอมี่สุดที่รักที่กำลังรอคอยการพบกันอยู่เสมอ ระหว่างทาง โจเอลได้เดินไปเจอกับต้นเบอร์รี่ เขาจึงเด็ดผลเบอร์รี่ออกมาเพื่อจะกินครับ แต่แล้วอ่ะบอยก็มางับขากางเกงโจเอลเอาไว้ บอยเห่าใส่เหมือนจะคอยเตือน และห้ามไม่ให้โจเอลกินของข้างทางมั่วซั่ว เพราะผลเบอร์รี่ลูกเนี้ยมันก็อาจจะปนเปื้อนสารพิษก็เป็นไปได้ โจเอลจึงได้ตั้งสติและระวังให้มากกว่าเดิม ก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางไปต่อครับ โจเอลเดินไปยังบ้านเมืองร้างเรื่อยๆ จนลืมมองทางทำให้โจเอลอ่ะตกลงไปในหลุม เมื่อเขามองดูใต้หลุมก็เห็นโครงกระดูกเต็มไปหมดครับ โจเอลพยายามจะหาทางปีนขึ้นไป แต่ก็ปีนไม่ได้ ทันใดนั้นก็มีหนอนตัวใหญ่โผล่เข้ามาทำร้ายโจเอลจนเขาล้มลงไปอีกครั้งครับ โจเอลคิดในใจว่าคงไม่รอดแน่ๆ จึงฮึดสู้ครั้งสุดท้าย เขาหยิบซากกระดูกขึ้นมาเตรียมฟาดเป็นอาวุธทันที แต่แล้วก็มีเชือกถูกโยนลงมา โจเอลหันขึ้นไปด้วยความตกใจ ก็เห็นเป็นคนสองคนยืนอยู่ปากหลุม คอยส่งเชือกมาช่วยเขาครับ โจเอลจึงรีบเกาะเชือกหนีขึ้นไปทันที แล้วเจ้าหนอนตัวใหญ่ก็พุ่งตามขึ้นมา แต่ก็ถูกชายที่ช่วยเหลือโจเอลเอาไว้ ใช้ดาบฟันเจ้าหนอนนั้นขาดเป็นสองท่อนตายไปทันทีครับ เมื่อโจเอลรอดมาได้ จึงหันไปดูคนที่ช่วยเหลือ ก็พบว่าเป็นชายมีอายุหนึ่งคน และเด็กหญิงอีกหนึ่งคน ที่ดูชำนาญการใช้อาวุธเอามากๆ ทางด้านคนที่ช่วยเหลือก็ถามชื่อโจเอล พร้อมกับแนะนำตัวพวกเขาไปว่า เขาชื่อคาย ส่วนเด็กหญิงมีชื่อว่ามิโน ทั้งสี่ได้ทำความรู้จักกัน โดยเฉพาะบอยก็ดูจะ friendly กับมิโนและคายมาก ราวกับไม่ได้เจอผู้คนที่เป็นมิตรมานาน คายสงสัยว่าโจเอลหนีออกมาจากบังเกอร์ทำไม เพราะบังเกอร์แทบจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว โจเอลจึงอธิบายจุดหมายของเขาให้คายฟัง แต่คายก็สวนกลับมาอย่างสงสัยว่า นายเป็นพวกขโมยอาหารและถูกไล่ออกมาหรือเปล่า โจเอลก็พยายามจะอธิบาย แต่แล้วมิโนก็ได้ยินเสียงคล้ายกับแมลงทำให้คายและมิโนตัดสินใจจะรีบออกเดินทางไปต่อครับ คายและมิโนนั้นมีจุดหมายที่จะไปทางเดียวกันกับโจเอล โจเอลจึงตัดสินใจที่จะขออาศัยเดินไปด้วยครับ เพราะการที่ไปกับคนที่มีประสบการณ์การต่อสู้ คงจะดีกว่าการที่โจเอลต้องออกเดินทางไปตายเอาดาบหน้าแบบเสี่ยงๆแน่นอน ระหว่างทางโจเอลก็ได้พูดคุยเปิดใจกับคายและมิโนตลอดทางถึงการไปหาเอมี่ซึ่งเป็นจุดหมายของเขาครับ คายที่ได้ฟังทั้งหมดก็รู้สึกกังวลแทนถึงความปอดแหกไร้ฝีมือของโจเอลว่าเขาจะไปได้ไม่ถึงบังเกอร์ของเอมี่แน่ๆครับ ถ้าไม่ได้รับการฝึกฝน ตลอดระหว่างทาง มิโนจึงคอยสอนเทคนิคการต่อสู้และการเอาตัวรอดให้กับโจเอล ส่วนจุดหมายของการเดินทางในครั้งนี้ของคายและมิโนก็คือภูเขาหิมะ เพราะพวกเขามั่นใจว่าที่นั่นมีบังเกอร์ที่แข็งแกร่ง อีกทั้งด้วยอากาศที่หนาวเหน็บจะช่วยให้พวกเขาได้เปรียบและจัดการกับเหล่ามอนสเตอร์ได้ เมื่อเดินทางกันต่อไป พวกเขาก็ได้เจอกับมอนสเตอร์หอยทากขนาดใหญ่ยักษ์ คายจึงสั่งให้โจเอลถอดเสื้อออกครับ แล้วคายก็เอาเสื้อของโจเอลยัดเข้าไปในเปลือกกระดองของหอยทาก เพื่อให้มอนสเตอร์ตัวอื่นๆ ที่ไล่ตามกลิ่นของโจเอลที่ตกลงไปยังหลุมก่อนหน้านี้ ได้ไล่ตามหอยทากยักษ์ตัวนี้ไปแทน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงและภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นในการเดินทางต่อไปครับ ทั้งสี่เดินทางออกผจญภัยกันต่อไปด้วยความยากลำบาก แม้แต่การนอนพักหรือการกินก็ทำได้ไม่นาน ก็ต้องคอยเปลี่ยนที่ออกเดินทางต่อทันทีเรื่อยๆ เพราะการทิ้งร่องรอยอยู่นานเกินไป จะทำให้พวกมอนสเตอร์ออกตามล่า และจัดการเหยื่ออย่างพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว ภายในเสี้ยวชั่วโมงเท่านั้น จึงต้องคอยระวังตัวรอบคอบเข้าไว้ และแล้วการร่วมเดินทางของทั้งสี่ก็มาถึงทางแยกของเส้นทางครับ เมื่อคายและมิโนจะต้องแยกเดินทางไปทิศเหนือ ส่วนโจเอลจะต้องไปทางตะวันตกเพื่อไปหาเอมี่ โจเอลทำใจและพยายามกล้าหาญบอกลาคายและมิโนทันที มิโนก็เศร้าใจมากที่ต้องแยกกับโจเอลและน้องหมาน่ารักอย่างบอย โจเอลจึงหยิบลิปสติกที่เขาจะเอาไปฝากเอมี่เป็นของฝากมอบให้กับมิโน ซึ่งทำให้เธออารมณ์ดีขึ้นได้ ส่วนคายก็ได้มอบระเบิดหนึ่งลูกให้กับโจเอลไว้ใช้ยามฉุกเฉิน แล้วทั้งสี่ก็ร่ำลาแยกกันไปตามจุดหมายของตนครับ โจเอลกับบอยเดินทางมาถึงยังหนองน้ำในป่าที่เงียบสงัด จู่ๆบอยก็เกิดสัญชาตญาณตกใจ เรารีบวิ่งไปหลบที่เป็ดยักษ์สีเหลือง และแล้วก็มีอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากดิน โจเอลพยายามรวบรวมความกล้าคว้าธนูหน้าไม้ออกมาเล็งเตรียมพร้อม ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของโจเอลนั่นก็คือ มอนสเตอร์ตะขาบตัวใหญ่ยักษ์ มันใช้หางฟาดเข้าที่โจเอลอย่างแรง จนโจเอลกระเด็นร่วงลงไปนอนครับ ระหว่างที่โจเอลเกือบจะสลบ ภาพความทรงจำถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่เขาหนีไปกับพ่อและแม่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วก็ลอยเข้ามาในหัว เหตุการณ์นั้นน่ะ โจเอลหนีลงมาจากรถจากการเล่นงานของแมลงได้ แต่พ่อและแม่ของเขาไม่รอดต่อหน้าต่อตาโจเอล โจเอลดึงสติกลับมา อดีตที่หลอกหลอนเขาทำให้เขาไม่อยากเสียใครไปอีกครับ เขาต้องต่อสู้บ้างแล้ว โจเอลจึงพยายามลุกขึ้นมาตั้งหลัก และตะขาบยักษ์ก็พุ่งตรงเข้าไปจะเล่นงานบอยที่หลบอยู่ใต้เป็ดยักษ์ โจเอลที่ถูกมิโนฝึกฝนมาได้ระดับหนึ่ง ก็รวบรวมความกล้าคว้าธนูหน้าไม้ขึ้นมาเล็ง แล้วตั้งสมาธิยิงเข้าไปที่ปากของตะขาบยักษ์เต็มๆครับทำให้บอยรอดออกมาได้ โจเอลดีใจมาก แล้วย้ำกับบอยด้วยความฮึกเหิมว่า เราเป็นผู้ฆ่าสัตว์ประหลาดแล้ว จากนั้นน่ะทั้งสองก็พากันวิ่งเข้าไปในเมือง ทั้งคู่วิ่งเข้าไปหลบในอาคารแห่งหนึ่ง และทั้งคู่ก็ได้สัมผัสฝนตกในรอบเจ็ดปี ซึ่งโจเอลก็รู้สึกดีเอามากๆครับ ทันใดนั้นน่ะก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้น เป็นประโยคสวัสดี โจเอลจึงเดินตามเสียงเข้าไปในอาคาร เขาได้เจอกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง ซึ่งมันเหมือนกันกับหุ่นยนต์เมวิสที่อยู่ในห้องของเขาที่บังเกอร์นั่นเอง โจเอลทึ่งและคุยกับหุ่นยนต์ตัวนี้ว่าเธอยังทำงานได้อยู่ หุ่นยนต์จึงตอบกลับโจเอลไปว่า ในตอนนี้เธอมีพลังงานเหลือตอบโต้อยู่ได้แค่อีก ห้าสิบเอ็ด นาที หุ่นตัวเนี้ยเธอได้ shutdown ตัวเองเอาไว้ เพื่อ save พลังงานรอให้มีคนผ่านมา ซึ่งเธอก็รอมานานมากๆ จนได้มาเจอกับโจเอลที่ผ่านเข้ามาครับ หุ่นตัวเนี้ยแนะนำตัวว่าเธอเองชื่อว่าเมวิส หุ่นยนต์แม่บ้านแบบเดียวกันกับของโจเอล ซึ่งเมวิสตัวนี้ก็เล่าให้ฟังว่า หลังจากอุกกาบาตพุ่งชนจนเกิดเหล่ามอนสเตอร์ขึ้นมาอาละวาด เมวิสตัวนี้ก็ถูกแมลงกัดขาจนขาด หลังจากนั้นจึง shutdown ตัวเองไป เพื่อหวังว่าจะมีใครมาเจอเข้า และความแสบฮาก็เกิดขึ้นอีกครับ เมื่อเมวิสถามโจเอลกลับมาว่าทำไมคุณถึงหนีออกมาจากบังเกอร์ล่ะ ขโมยอาหารเหรอ โจเอลก็อธิบายอย่างร้อนตัวกลับไปทันทีว่าไม่ใช่ ที่จริงอ่ะ ฉันกำลังตามหาผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ เมวิสถามกลับว่าพอจะช่วยอะไรได้ไหม โจเอลจึงบอกว่าฉันต้องการจะชาร์จวิทยุสื่อสาร เมวิสจึงยื่นแขนออกมาเพื่อให้โจเอลได้เอาพลังงานจากตัวเธอเข้าไปชาร์จวิทยุ แต่โจเอลก็ปฏิเสธ เมวิสไม่ยอมและบอกกับโจเอลอย่างยินดีว่า ให้ฉันได้เป็นเกียรติที่ได้บริจาคพลังงานที่เหลืออยู่ให้คุณเถอะ ซึ่งก็เป็นการรับใช้มนุษย์ที่สร้างเธอมานั่นเองครับ โจเอลซึ้งแล้วก็เริ่มทำไปจนสามารถทำให้วิทยุติดกลับมาใช้งานได้ครับ ซึ่งโจเอลต้องรีบติดต่อบอกเอมี่ก่อนที่เธอจะเป็นห่วงไปมากกว่านี้ เมื่อโจเอลติดต่อเอมี่ได้ เขาก็รีบรายงานทุกอย่างให้เธอฟัง พร้อมกับดูพิกัดระยะทางของบังเกอร์เธอรายงานกลับไป ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่แค่ เก้าจุดสาม ไมล์หรือราวๆ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง เอมี่เล่าให้โจเอลฟังว่า ในเวลานี้มีทีมช่วยเหลือมายังบังเกอร์ของเธอ และพร้อมจะพาเธอกับทุกคนในบังเกอร์ไปยังที่ที่ปลอดภัยด้วยเรือ ซึ่งคนพวกนั้นบอกว่ามาจากกองทัพ โจเอลได้ฟังก็แปลกใจและดีใจผสมกันไปครับ แต่แล้วคลื่นการติดต่อก็ถูกตัดไป เมวิสบอกว่าพลังงานเธอจะหมดแล้ว เหลืออีกเพียง สิบห้า นาทีสุดท้าย โจเอลเองก็เข้าใจและบอกกับเมวิสไปว่าไม่เป็นไรเลย เมวิสขอสิ่งหนึ่งกับโจเอลครั้งสุดท้าย ว่าฉันไม่ได้ออกไปข้างนอกมานานกว่า เจ็ด ปีแล้ว ช่วยพาฉันออกไปได้ไหม โจเอลแบกเมวิสออกไปข้างนอกอาคาร แล้วนั่งลงรับบรรยากาศข้างนอกอย่างซาบซึ้ง เมวิสดีใจมาก และอวยพรให้กับโจเอลไปว่า เมื่อคุณเจอเธอ เธอจะประทับใจกับความโรแมนติกของคุณ ก่อนที่เมวิสจะปิดตัวลงไปกับพลังงานเฮือกสุดท้าย เมวิสก็ได้แสดงบางอย่างให้กับโจเอลดูครั้งสุดท้ายเพื่อเป็นการขอบคุณ เมวิสขอชื่อครอบครัวของโจเอล แล้วเธอก็ค้นหาจากฐานข้อมูลจนประมวลผลออกมาเป็นรูปพ่อแม่ของโจเอลให้เห็น โจเอลดีใจมากจนน้ำตาไหล เพราะเขาไม่มีแม้แต่รูปพ่อแม่สักใบ คุณมีโอกาสคุณอยากจะบอกอะไรกับพ่อแม่ของคุณ โจเอลระบายทุกอย่างออกมาว่าในตอนนั้นเขาอายุแค่สิบเจ็ด เขายังตัดสินใจทำอะไรไม่ถูก จนพ่อแม่จากไปต่อหน้าต่อตา เขาเอาแต่ยืนอึ้ง และนั่นทำให้เขาเป็นคนขี้กลัว ขี้ขลาดมาจนถึงตอนนี้ แล้วภาพก็ flashback กลับไปในเหตุการณ์วันนั้น หลังจากที่โจเอลกำลังยืนอึ้งกับการจากไปของพ่อแม่ และรถกระบะที่บรรทุกคนรอดชีวิตกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาช่วยชีวิตโจเอลและพาหนีไป คนกลุ่มนั้นก็คือคนที่อยู่ในบังเกอร์กับโจเอลนั่นเอง พวกเขาก็เปรียบเสมือนครอบครัวของโจเอล โจเอลสวมกอดเมวิสและพูดออกมาว่าเขานั้นรักแม่ที่สุด เมวิสบอกให้โจเอลมองขึ้นไปยังท้องฟ้า ซึ่งบนนั้นเต็มไปด้วยแมงกระพรุนที่กลายพันธุ์แต่ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ พวกมันส่องแสงสีสวยงามทำให้โจเอลและเมวิสพอได้ชื่นชมท้องฟ้าราตรีที่มหัศจรรย์ก่อนจะลากันได้ เมวิสยังเปิดเพลงคลอให้โจเอลได้ฟังก่อนพลังงานเธอจะหมดไปอีกด้วย ซึ่งก็คงเป็นความสุขของเมวิสที่ได้บรรลุในสิ่งที่ต้องการจะทำให้มนุษย์มีความสุขแล้ว โจเอลหันไปขอบคุณกับเมวิสเช้าวันต่อมา โจเอลนำร่างของเมวิสไปฝังก่อนจะออกเดินทางต่อไปกับบอย โจเอลเดินทางไปจนใกล้ถึงบังเกอร์ของเอมี่ครับ แต่แล้วตัวราชินี monster ของพวกหนอนยักษ์ที่แค้นโจเอลก็ไล่ตามมาจนเจอโจเอล มันเคลื่อนที่อยู่ในใต้ดิน รอเล่นงานโจเอล โจเอลจึงเอาของเล่นที่ติดมาโยนล่อความสนใจของหนอนยักษ์ไปอีกทางครับ เมื่อของเล่นตกถึงพื้นหนอนยักษ์ก็โผล่พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินและเล่นงานทันทีทำให้โจเอลอาศัยจังหวะนี้รีบสับตีนแตกหนีทันทีครับ แต่เมื่อรู้ว่าต่อกรด้วยยาก โจเอลจึงพาบอยแอบหนีตรงต่อไปเงียบๆทำให้ราชินีมอนสเตอร์นั้นหาทั้งคู่ไม่เจอ จึงค่อยๆถอยห่างไป แต่ในเวลานั้นบอยก็เดินหันไปเห็นชุดสีแดงที่เป็นเสื้อผ้าดูต่างหน้าของเจ้านายเก่ากำลังจะปลิวหายลงน้ำไป นั่นน่ะทำให้บอยวิ่งตรงไปที่ธารน้ำด้วยความหวงทำให้การเคลื่อนที่เนี้ยทำให้ราชินีมอนสเตอร์รับรู้ได้ และพุ่งตรงเข้ามาที่บอย โจเอลจึงรีบพุ่งตัวเข้าไปที่บอย จากนั้นก็ตัดสินใจดึงระเบิดมือที่คายให้ไว้ขึ้นมาแกะสลัก แล้วโยนเข้าปากของราชินีมอนสเตอร์ตัวนี้ระเบิดทันที แต่แรงสั่นสะเทือนของระเบิดก็ทำให้ทั้งโจเอลและบอยกระเด็นตกน้ำและลอยแยกออกไปครับ เมื่อโจเอลขึ้นมาจากน้ำได้ เขาก็ต้องสยองเมื่อพบว่ามีปลิงประหลาดเกาะตามตัวและดูดเลือดของเขา โจเอลจัดการพวกปลิงสลัดออกจากตัวให้หมด แล้วหันไปเห็นบอยที่ยืนคาบชุดของเจ้านายเก่าอยู่ ด้วยความโมโห โจเอลจึงต่อว่าบอยเสียงดังครับทำให้บอยงอนวิ่งหนีหายไป ระหว่างที่โจเอลพยายามรวบรวมสติแล้วเดินทางต่อ เขาก็เริ่มเบลอและวิงเวียนก่อนจะร่วงลงไปนอน นั่นนะเพราะพิษของพวกปลิงที่เล่นงานเขานั่นเอง ก่อนโจเอลจะหมดสติไป เขาได้มองเห็นพืชตรงหน้าเขาซึ่งเป็นเฟิร์น ตามที่คายเคยสอนเอาไว้ว่ามันเป็นยาต้านพิษ โจเอลจึงตัดสินใจเด็ดแล้วยัดกินเข้าไปทันที จากนั้นทำให้อาการของโจเอลค่อยๆดีขึ้นครับ แต่ก็ยังเดินทางอย่างคนหมดเรี่ยวแรง มองเห็นภาพยังไม่ค่อยชัดนัก ทันใดนั้นน่ะก็มีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาทางเขา แล้วนั่นก็คือเอมี่สุดที่รักของเขานั่นเอง โจเอลดีใจมาก แต่ก็ต้องหมดสติไปอีกครั้งด้วยพิษของปลิง ต่อมาโจเอลฟื้นตื่นขึ้นมาอยู่ในบังเกอร์ของเอมี่ครับ ทั้งสองได้พบกันสักที ต่อมาโจเอลได้เจอกับกลุ่มคนที่เอมี่เล่าถึงในวิทยุ กลุ่มคนพวกนี้มากับเรือและจะพาเอมี่กับทุกคนในบังเกอร์ไปส่งในที่ปลอดภัยครับ เขาถูกเรียกว่ากัปตันเรือยอช เขาคอยช่วยเหลือคนตามบังเกอร์ต่างๆ ซึ่งโจเอลก็รู้สึกจะผิดหวังและผิดคาดกับเอมี่ที่ตนเองคิดถึงไว้มาตลอด ขณะที่เอมี่กำลังเก็บข้าวของเตรียมจะขึ้นเรือ โจเอลเริ่มอัดอั้นจึงพูดออกมากับเอมี่ว่าเขาเสี่ยงอันตรายมาไกลแสนไกลเนี่ยก็เพื่อที่จะได้เจอเธออีกครั้ง แต่ตอนนี้เอมี่ก็จะหนีไปซะงั้น เอมี่ตอบกลับโจเอลไปว่า การที่เธอได้พูดคุยกับโจเอลผ่านทางวิทยุ เป็นทางเดียวที่ทำให้เธอผ่อนคลายหายตึงเครียดจากงานต่างๆที่ทำในแต่ละวันได้ โจเอลเป็นเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่จากความทรงจำเก่าๆของเธอ เธอดีใจมากที่ได้พบโจเอลอีกครั้ง แต่เวลาที่ยาวนานถึงเจ็ดปี ก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ไม่นานนี้เอมี่ก็เพิ่งเสียคนรักไป เธอไม่พร้อมเปิดรับใครในตอนนี้ โจเอลอ่ะอึ้งแล้วก็ช็อกไปเลย ในคืนนั้นขณะที่ทุกคนล้อมวงคลายเครียดพูดคุยกัน โจเอลก็ได้ออกความคิดเห็นว่าเขาไม่เห็นด้วยที่กัปตันจะพาทุกคนอพยพหนีไปทางเรือครับ ทุกคนน่าจะออกไปสู้ข้างนอก เพราะขนาดกากๆอย่างโจเอลก็ยังทำได้ ทุกคนก็ต้องทำได้เช่นกัน ทุกคนเหมือนจะสนใจแต่ก็ไม่มั่นใจ เพราะโจเอลก็ไม่มีแผนต่อไปที่จะรับประกันชีวิตทุกคนได้เลย ต่อมาโจเอลวิทยุบอกข่าวกับเพื่อนๆในบังเกอร์เก่าของเขาว่าตอนนี้เขาปลอดภัย ระหว่างนั้นน่ะกัปตันก็มีน้ำใจให้คนเอาผลเบอร์รี่มาให้โจเอลกิน แต่โจเอลก็รู้ทัน เพราะผลเบอร์รี่แบบเนี้ยเขาเจอมาแล้วระหว่างทาง โจเอลรู้สึกได้ทันทีว่าผู้กัปตันเรือต้องไม่ชอบเขาและมีแผนร้ายอะไรบางอย่าง โจเอลจึงรีบวิ่งออกไปนอกชายหาดเพื่อเตือนคนอื่นๆที่กำลังสังสรรค์กินดื่มกันอย่างสนุกสนานครับ แต่ทุกอย่างก็ช้าเกินไป ทุกคนเริ่มเมาและหมดสติไปจากสุราที่กัปตันเป็นคนชง ทันใดนั้นน่ะโจเอลก็ถูกลูกน้องของกัปตันฟาดหัวจนสลบไปด้วยครับ เช้าวันต่อมาโจเอลฟื้นขึ้นมาก็พบว่าเขาและทุกๆคนในบังเกอร์ถูกมัดรวมเอาไว้ แล้วก็ได้รู้ว่าคำเตือนของโจเอลนั้นเป็นความจริง กัปตันคนนี้ไม่ได้มาที่บังเกอร์ด้วยเจตนาที่ดีในการช่วยเหลือผู้คน แต่กัปตันและลูกเรือกลุ่มนี้ก็คือโจรสลัดที่ตระเวนปล้น อาวุธ อาหารและยาจากบังเกอร์ที่หลงเหลืออยู่ และด้วยความพีคไปกว่านั้นก็คือ สิ่งที่ขับเคลื่อนเรือของพวกกัปตันนั้นไม่ใช่น้ำมันหรือพลังงานใดๆ แต่นั่นก็คือมอนสเตอร์ปูขนาดยักษ์ที่คอยลากเรือโดยที่กัปตันบังคับมันไว้ และพลังงานที่ใช้ให้ปูยักษ์นี้ลากเรือต่อไปได้ก็คือ เนื้อของมนุษย์นั่นเองครับ ทำให้ผู้คนในบังเกอร์หวาดกลัวโวยวายกันยกใหญ่ ระหว่างนั้นเอมี่แอบแก้มัดตัวเองได้สำเร็จครับ แล้วเธอก็ช่วยโจเอลต่อ ทั้งสองคว้าอาวุธและเข้าไปขัดขวางพวกกัปตันทันที ปูยักษ์เข้าเล่นงานผู้คนและเข้าของต่างๆในบังเกอร์ โดยมีเพียงโจเอลที่พยายามเข้าต่อสู้ขัดขวาง แต่ก็ไม่เป็นผลครับ โจเอลร่วงไปนอนที่พื้นอีกรอบ ระหว่างโจเอลกำลังจะแย่ บอยก็วิ่งตรงเข้ามาขวางและเห่าขู่เอาไว้ ระหว่างเนี้ยพวกกัปตันก็หนีขึ้นเรือไป พร้อมกับข้าวของและสมบัติต่างๆที่ขโมยมา ปล่อยให้ปูยักษ์คอยจัดการกับโจเอลต่อไป โจเอลโดนเจ้าปูยักษ์จับมาจะเขมือบ เอมี่เข้ามาที่ทันเวลาและโยนปืนให้กับโจเอลทันที โจเอลที่รับปืนไว้ได้ก็หยุดชะงักราวกับคิด แล้วเขาก็ตัดสินใจใช้ปืนยิงไปที่โซ่ตรวนของปูยักษ์ที่ถูกล่ามพันธนาการเอาไว้ แทนที่จะยิงเข้าปากของมันเพื่อจัดการให้จบๆไป โจเอลตัดสินใจยิงไปที่โซ่ทันทีจนขาดครับ และนั่นก็ทำให้เจ้ามอนสเตอร์ปูยักษ์ได้รับอิสระ แถมมันยังมีอาการรู้สึกดีและเดินจากพวกโจเอล เอมมี่ และบอยไปยังทะเล เจ้าปูยักษ์ตรงเข้าไปเล่นงานเรือของพวกกัปตัน แล้วกินพวกลูกเรือของกัปตันจนหมดด้วยความแค้นที่ถูกควบคุม ทำให้พวกคนในบังเกอร์รอดไปได้ ต่อมาเมื่อเหตุการณ์สงบ โจเอลตัดสินใจจะเดินทางกลับไปยังบังเกอร์เก่าของเขา เขามาบอกลาเอมี่พร้อมกับมอบจระเข้สีเขียวนำโชคให้กับเอมี่ ซึ่งจระเข้นำโชคชิ้นเนี้ยเอมี่เป็นคนมอบให้กับโจเอลเอาไว้ ตอนที่ทั้งคู่ยังคบกันนั่นเอง ยังไม่พอโจเอลยังได้มอบสมุดบันทึกของเขาให้กับเอมี่ ซึ่งนั่นได้มีภาพวาดบันทึกข้อมูลของมอนสเตอร์ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา รวมถึงจุดอ่อนในการจัดการกับพวกมันให้กับเอมี่ได้ใช้ประโยชน์กับคนในบังเกอร์นี้อีกด้วยครับ ก่อนที่โจเอลจะเดินจากไปด้วยความเข้าใจทั้งหมดที่ได้ทำใจไว้แล้ว แต่เขาก็หยุดความต้องการของตนเองต่อคนที่เคยรักกันได้ เขาหันกลับไปแล้วตรงเข้าไปจูบเอมี่ ซึ่งเธอก็ตอบรับราวกับความรักครั้งใหม่ มันอาจจุดติดใหม่ได้อีกครั้งในอนาคตก็เป็นได้ครับ โจเอลออกเดินทางไปกับบอย เพื่อกลับไปยังบังเกอร์เก่าอีกครั้ง อย่างน้อยการเดินทางในครั้งนี้ก็ไม่ได้สูญเปล่า เขายังได้มิตรภาพ ความกล้าหาญที่มากขึ้นและประสบการณ์ เมื่อมาถึงบังเกอร์เก่า เพื่อนๆสมาชิกทุกคนในบังเกอร์ต่างดีใจและเข้ามาสวมกอดโจเอลต้อนรับการกลับมาอย่างอบอุ่น โจเอลบอกกับทุกๆคนถึงเรื่องบังเกอร์บนภูเขาหิมะว่าที่นั่นน่ะปลอดภัยจากพวกมอนสเตอร์ จึงเสนอให้พวกเพื่อนๆของเขาและฝั่งของเอมมี่ออกเดินทางผจญภัยไปยังภูเขาหิมะที่พวกเขาและมนุษย์ที่เหลือรอดจะได้อยู่ด้วยกันและสร้างชีวิตใหม่ด้วยกันอีกครั้ง หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดเก้า คะแนน หนังสนุก ครบรส ซาบซึ้ง บันเทิงเพลิดเพลินอย่างไม่มีที่ติ การเล่าเรื่องกระชับ ไม่ซับซ้อน และสอดแทรกรายละเอียดที่ใส่ใจ ด้วยพลังของความรักทำให้คนกล้าเปลี่ยนตัวเองและฮึดสู้ครับ หากใครที่ชอบแนวหนังสัตว์ประหลาด แนะนำให้ไปดูเรื่องเต็มกันเลยครับ ก่อนไปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ